ยินดีต้อนรับสู่ช่อง FBA แปดสิบเก้า Official วันนี้เรามีบอล ห้า คู่มาวิเคราะห์กัน ถ้าพร้อมแล้วฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
คู่แรกทั้งสองทีมต่างเล่นเกมรุกฝืด แต่กิมาไรส์ยังได้เปรียบที่เล่นในถิ่นด้วยศักยภาพทีมเหนือกว่าสมควร ขณะเดียวกัน นาซิโอนันเล่นนอกบ้านหวังผลยาก ดังนั้นกิมาไรส์จึงน่าจะบทคว้าชัยสำเร็จ ตามมาที่คู่ สอง ทั้งสองทีมต่างทำผลงานแย่ในช่วงหลัง แม้ราโย บาเยกาโนจะเล่นในบ้าน แต่เคตาเฟ่วางแผนมาเล่นแบบรัดกุม ดังนั้นทีมอาซูลอนจึงมีโอกาสบุกมาแบ่งแต้มเช่นกัน คู่ สาม ตูลูสส่งท้ายปีที่แล้วด้วยชัยชนะ สาม เกมติดต่อกันในทุกรายการ เรียกความมั่นใจไม่น้อย ในลีกไต่ขึ้นมาอยู่อันดับ แปด ขณะที่ล็องส์นำจ่าฝูงอย่างเหนือความคาดหมาย โดยนำหน้ายักษ์ใหญ่ปารีสแซงต์แชร์กแมงหนึ่งคะแนน ฟอร์มร้อนแรงชนะต่อเนื่อง เจ็ด เกมหลังรวมทุกถ้วย ชั่วโมงนี้กำลังเข้าฟอร์ม ดูแล้วล็องส์มีโอกาสบุกคว้า สาม แต้มถึงบ้านตูลูส คู่ สี่ คู่เด็ดวันนี้กายารีถือว่ากำลังใจมาดีจากฟอร์มการเล่นในช่วงที่ผ่านมา แต่ต้องยอมรับว่าพวกเขายังเป็นรอง เอ ซี มิลานอยู่พอสมควร ยิ่งทีมเยือนมีโอกาสขึ้นนำจ่าฝูงของตารางก่อน เรทอาจจะสูง แต่เชียร์ปีศาจแดงดำลุ้นเม็ดสองดีกว่า คู่สุดท้าย กิลวิเซน ฟอร์มแผ่วในช่วงหลัง ไม่ชนะตลอด หก เกมหลังสุด ขณะที่สปอร์ติ้งลิสบอนตั้งเป้าบุกมาเก็บชัยชนะเพื่อไล่จี้กลุ่มทีมนำ ดังนั้นทีมเยือนน่าจะใช้ชั้นเชิงที่เหนือกว่าบุกมาคว้าชัยตามเป้าหมาย